อีกหนึ่งร้านในพัทยาที่รวมของแซ่บเสด็จไว้ในที่เดียว ส้มตำยำปลาร้าคือจัดจ้านและนัวสุดๆ และยังมีเมนูอีสานอีกเพียบรสชาตินี่ original เลย และอีกหนึ่งเมนูเซตรวมที่ใครมาก็ต้องสั่ง บอกเลยใครที่อยู่หรือมีแผนมาเที่ยวพัทยาต้องห้ามพลาดจริงๆ เตรียมกด save แท็กเพื่อนมาเลยเพราะวันนี้ต้องพามาชู้สที่ร้านแซ่บไฮอ่ะดูบรรยากาศร้านก่อนคือเกินร้านส้มตำไปมาก นั่งในห้องแอร์เย็นสบายตกแต่งสวยงาม มีบาร์สำหรับสายดื่มสาย drink เอาไว้ทานกับเมนูแซ่บๆหลากหลายในร้านนี้ ในส่วนเมนูหลักๆเลยก็จะเป็นอาหารอีสาน และยังมีเมนู special ที่ผลัดเปลี่ยนกันไป สะอาดสะอ้านหน้าตาน่ากินแถมรสชาติยังดีมากอีกด้วย เขาเน้นเรื่องความแซ่บเลยรสชาติไม่อ่อมแน่นอน ใครมาหลายคนแนะนำเลยสั่งตำถาดปูปลาร้าเครื่องเคียงที่เขาให้กินคู่ด้วยคือแน่นมาก หมูยอเอยแหนมเอยก็ใช้ของดี ปลากรอบตัวใหญ่ๆไม่มาเป็นเศษ กินกับส้มตำคือนัวและอร่อยสุดๆ ส่วนใครชอบกินตำหลวงพระบางต้องห้ามพลาดร้านนี้จริงๆ เห็นหน้าตาแบบนี้คือแซ่บมากเลยนะ รสชาติจัดจ้านหอมปลาร้านัวกะปิคลุกเคล้ามากับเส้นมะละกอที่ใหญ่แบนยาว ที่สำคัญเส้นสดกรอบอร่อยมากๆเลยบอกเลยนะใครได้ลองจะติดใจเหมือนเราแน่นอน งั้นขอไปต่อที่เมนูยำกันบ้าง จานนี้คือยำปลาร้ากุ้งสด น้ำยำสามรสหอมปลาร้าจัดจ้านเลย ใครชอบกินเปรี้ยวก็สามารถบีบมะนาวที่เขาฝานไว้ให้ได้ เป็นน้ำยำที่เข้ากับกุ้งสดตัวใหญ่ๆและสายบัวสุดๆ และความอร่อยที่อยากจะกรี๊ดเลยคือตัวลาบเป็ด เนื้อเป็ดคือหอมนุ่มอร่อยคลุกเคล้ามากับเครื่องลางหอมพริกหอมสมุนไพรหอมข้าวคั่วจ้ำข้าวเหนียวลงไปอีกนิดนึงกินกับพริกแห้งคือแซ่บหลาย และอีกหนึ่งเมนูเด็ดเป็นยำขนมจีนปลาทูทอด รสชาติมาแบบเผ็ดจัดจ้านไม่ชืดเลย ในตัวยำเขาจะมีเนื้อปลาทูกับหมูยอมาด้วยนะ รสชาติดีน้ำยำคือส่งเส้นขนมจีนสุดๆ และนอกจากนี้เขายังมีตัวผักชีลาวและปลาทูชิ้นใหญ่ๆให้กินคู่ด้วย ใครที่ชอบกินยำขนมจีนรสชาติแบบนี้ต้องรักเลย ได้ชิมแล้วจะกลับบ้านกันไม่ถูกจะหลงอยู่แค่พัทยานี่แหละ และเมนูต้มที่ต้องสั่งเลยเป็นต้มแซ่บซี่โครงอ่อน ดูสีของซุปก่อนจัดจ้านขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว ตัวซี่โครงก็ใช้อย่างดีเลยเนื้อแน่นๆ แถมเขายังต้มตุ๋นมาได้นุ่มเปื่อย แถมบางชิ้นยังมีติดกระดูกอ่อนมาด้วยนะ เมนูนี้คือแซ่บจริงแต่ต้องขอเตือนก่อน ซดแรงซดไวอาจจะสำลักกันได้เพราะแซ่บเกิน งั้นขอดับเผ็ดด้วยชุดรวมหมูแซ่บไฮในเซ็ตเขาก็จะมีหมูทอดต่างๆ มีทั้งสามชั้นทอดหมูแดดเดียวหมูคั่วเค็มหมูยอทอดและไส้กรอกย่าง มาพร้อมกับน้ำพริกน้ำจิ้มอีก สาม ตัวพร้อมเซ็ตผักสดและบอกเลยนะมาร้านนี้ต้องสั่งจริงๆ เป็นเมนูรวมที่กินคู่กับจานไหนก็อร่อยหรือกินกับแค่ข้าวเหนียวก็ดีมาก แต่มีหมูตัวหนึ่งที่ต้องสั่งเพิ่มจริงๆเพราะโคตรอร่อย เป็นคอหมูทอดคั่วเค็มอันนี้คือดีมากๆเลยอะเนื้อหมูมีความนุ่มและยังฉ่ำซอส ความหวานความเค็มพอดีกลมกล่อมอร่อยจนเราต้องซื้อกลับบ้านไปอีกชุดหนึ่งนอกจากนี้ที่ร้านเขายังมีเมนูขนมหวานให้ปิดมือด้วยนะ ที่เราสั่งมามีทั้งทับทิมกรอบไอศครีมมะพร้าวอ่อนแล้วก็ไอศครีมข้าวหลามหนองมนรสชาติดีไม่แพ้ร้านขนมหวานหรือคาเฟ่ใดๆเลย วันนี้เราตั้งใจพาครอบครัวพี่นัทมากินทุกคนประทับใจหมดเลย แม่เขาเอ่ยปากเลยว่าจะพาป๊ามาซ้ำอีกเนี่ยใครที่อยู่หรือ plan มาเที่ยวพัทยาอยากกินของแซ่บๆต้องห้ามพลาดจริงๆร้านนี้ เมนูหลากหลายรสชาติดีแซ่บอร่อยบรรยากาศร้านก็ดีนั่งในห้องแอร์เย็นสบายถ้าวันนี้ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีก็ตามมากันได้เลยพิกัดเขาตั้งอยู่เส้นพัทยาสายสามเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มมาบอกพิกัดกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมากัน